สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาเก๊าตอนที่ 6 นะครับพาเพื่อนๆไปเที่ยวซากประตูโบสถ์เซนต์ปอลนะครับ อันนี้ก็เป็นซากประตูโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในมาเก๊านะครับแล้วก็เป็น มรดกของโลกอีกด้วยนะครับคือที่มาเก๊าในมรดกโลกนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆเนี่ยครับตอนนี้เราเดินทางไปนะฮะ นักท่องเที่ยวนี่ เต็มเลยครับเพื่อนๆนะครับคือถนนทุกสาย นะฮะมุ่งสู่ซากประตูโบสถ์เซนต์ปอลนะครับ นี่ระหว่างทางเดินนี่เพื่อนๆครับของขายของกินเนี่ย เยอะแยะนะฮะก็มาดูซะหน่อยมุงอะไรกันนักหนาโอ้ย ขายไอติม <laughs> ขายไอติมแบบลีลาแบบ กวนๆเนี่ยนะฮะนะครับ นอกจากไอศครีมนะครับก็จะมี ที่เขาขายเยอะและขายดีนะก็จะเป็นประเภท เนื้อต่างๆนะเนื้อหมูเนื้ออะไรต่างๆนี่แล้วก็ ของขวัญของฝากนะครับนี่คือถนนที่จะเดินไปซากประตูโบสถ์เซนต์ปอลนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ นี่ฮะสองฝั่งข้างทางเนี่ยฮะเนื้อเขาจะมีให้ชิมนะครับแล้วก็ เนี่ยฮะ ลองชิมดูนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆเพื่อนๆครับ ชมบรรยากาศไปก่อนนะ อ้าวตอนนี้ก็ใกล้มาถึง เต็มทีแล้วครับเพื่อนๆครับ ซากประตูโบสถ์เซนต์ปอลนะครับใกล้แล้วนะครับนักท่องเที่ยวทุกสารทิศแหละครับมุ่งหน้ามาที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ พลาดแทบไม่ได้เลยนะครับโน่นเห็นอยู่ลิบๆโน่นครับเพื่อนๆครับนะฮะ เห็นอยู่ไกลๆโพ้นนะครับ นี่ฮะนักท่องเที่ยวเยอะมากจริงๆนะครับ อ้าวเดี๋ยวจะเดินไปอีกสักพักหนึ่งนะเพื่อนๆนะ เอาละครับเพื่อนๆครับก็ ซากประตูโบสถ์เซนต์พอลนั้นเนี่ยนะครับก็คือ เป็น สถาปัตยกรรมตะวันตกอย่างชัดเจนละครับนะฮะโดดเด่นเหลือเกินนะครับแล้วก็ เป็น <coughs> เรียกว่าเป็นโบสถ์นะครับที่ตกแต่งด้วยเสาแบบโรมันนะเสาแบบโรมันนะครับแล้วก็มี รูปปั้นนักบุญสำคัญของศาสนาคริสต์มากมายเลยนะครับ แต่เดิมนะครับถือว่าเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในมาเก๊าล่ะครับเพราะว่าตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆนะครับคือสร้างตั้งแต่ปีโน้นนะครับปี 1603 1602 ถึง 1637 นะครับก็ถือว่าเป็นโบสถ์ซึ่งเป็น ศูนย์รวมของแรงศรัทธาของชาวคริสต์นะครับในมาเก๊านะครับในยุคโน้นนะครับ แต่แล้วครับเพื่อนๆครับก็เกิดเหตุไฟไหม้นะฮะจากห้องครัวของโบสถ์นั่นเองนะครับ เมื่อปีคริสตศักราช 1835 นะครับ ไฟไหม้นี่ก็ลุกลาม ไปทั่วเลยนะฮะก็ทำให้ตัวโบสถ์นั้นพังทลายลงมานะครับ แล้วก็ จะเหลือก็เพียงแต่ส่วนหน้าของประตูที่ยังไม่ถูกทำลายเนี่ยฮะเหลือเฉพาะข้างหน้าเนี่ยเพื่อนๆครับ อันนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นซากเฉพาะด้านหน้านะ อย่างที่ว่าเสาอย่างโรมันเนี่ยเพื่อนๆครับเสาเป็นแบบโรมันเลย นะฮะ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์นะครับนะฮะ ในปีคริสต์ศักราช 1991 นะครับก็มีการบูรณะประตูโบสถ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเราทำให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่สำคัญของมาเก๊านะฮะแล้วก็ ถือว่าเป็นมรดกของโลกอีกด้วยนะครับนะตรงนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะเป็น อันนี้ด้านหลังนะฮะด้านหลังอันนี้คือถ้าเป็นโบสถ์ที่สมบูรณ์อันนี้ก็จะเป็นด้านในโบสถ์นะครับ นะฮะเนื่องจากว่าไฟไหม้จากทางห้องครัวเนี่ยแหละครับทำให้ พังหมดเลยนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูตัว พิพิธภัณฑ์นะครับตัวโบสถ์ตัวปูนนะฮะอันนี้ที่เขาให้ดูเนี่ยก็คือว่า คือมันเป็นอิฐเก่าๆสมัยโบราณนะฮะเป็นขอบด้านข้างนะครับนะ มันก็จะเป็นประมาณไหนเนี่ยก็คืออิฐแบบโบราณเลยนะฮะเดิมๆนะฮะ ที่อยู่ด้านในนะครับ อันนี้คือตัวโบสถ์ก็จะใหญ่มากนะเพื่อนๆเป็นโบสถ์ที่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในดูนะครับ เนี่ยฮะเข้ามาด้านในเนี่ยนะครับ พื้นข้างล่างเนี่ยครับเพื่อนๆก็หินนี่ก็เป็นหินแบบโบราณแบบเก่าๆนะฮะคือเป็นแบบ ของดั้งเดิมนั่นแหละนะครับนี่ฮะเขาก็อนุรักษ์เอาไว้ นะครับ นี่จะยาวมาถึงนี่เลยนะเพื่อนๆนะ ยาวมาถึงนี่เลยนะครับเราก็จะเข้าไป ดู ด้านในซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เมื่อเรามาด้านในแล้วนะครับเพื่อนๆครับเราก็จะตระการตา นะครับกับชิ้นงานนะฮะที่เป็น rare item นะฮะเป็นสิ่งที่หาดูได้ยากยิ่งนะครับเพราะว่า สิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่านะครับมาจากทางยุโรปมาจากทางโปรตุเกสนะฮะตั้งแต่ดั้งเดิมทั้งนั้นเลยนะฮะตั้งแต่ปีโน้นแหละที่เขานะฮะสร้างโบสถ์นะครับนะฮะปี 1602นั่นแหละครับดูสิครับความยาวนานขนาดไหน สิ่งเหล่านี้หาดูได้ยากจริงๆนะฮะทั้งมูลค่าและคุณค่าเนี่ยมหาศาลเลยทีเดียว นะครับมีโอกาสไปเที่ยวซากประตูโบสถ์เซนต์พอลก็ต้องไม่พลาดพิพิธภัณฑ์ซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้เพื่อนๆลองคาดเดาสิครับว่าโอ้โหเก่าขนาดนี้ นะฮะอายุ นะฮะแต่ละชิ้นนี่จะมากมายขนาดไหนนะครับนี่คือชิ้นงานที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ นะฮะเพื่อนๆครับ นะนี่ฮะ ก็ นะครับอยากให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้ไปชมนะครับ ด้านในของพิพิธภัณฑ์ครับ นี่คือสุดยอดเลยแหละครับเพื่อนๆนี่คือไฮไลท์จริงๆนะฮะของการมาชมซากประตูโบสถ์เซนต์พอลนะครับ นี่ฮะรูปภาพนี้ก็คงตั้งแต่ดั้งเดิมนั่นแหละครับตั้งแต่ยุคแรกนั่นแหละครับของโบสถ์เซนต์พอลคือปี 1602 ตั้งแต่ปีที่มีการก่อสร้างขึ้นมานะครับ และด้านนอกนะฮะก็จะมีภาพนะฮะในแต่ละปีแต่ละปีว่าโบสถ์ลักษณะโบสถ์ในแต่ละปีนั้นเป็นยังไงบ้าง นะครับมีวิวัฒนาการยังไงบ้างอันนี้ก็คือมุมมองที่มองจากด้านบนลงไปนะครับแล้วก็เราก็จะเดินทางกลับแล้วครับเพื่อนๆครับนะฮะก็ชมบรรยากาศบ้านเมืองของมาเก๊าชมความสวยงามชมความคึกคักนะครับ แน่นอนที่สุดนะฮะมาเก๊าเองเนี่ยก็เป็น แหล่งท่องเที่ยวนะฮะอันนี้คือถังขยะนะครับนะทำเก๋ไก๋เลยทีเดียว นะครับก็ ในตอนต่อไปจะเป็นอะไรนะครับก็ให้เพื่อนๆ ติดตามนะครับในตอนที่ 7 ต่อไปนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็จะ กลับไปโรงแรมของเราแล้วครับบ๊ายบาย